เดี๋ยวผมจะใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ กัดมันหน่อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูแผงรังผึ้งแอร์เก่านะครับ แอร์เครื่องนี้นะครับ ที่ถอดออกมาแบบนี้นะครับผมจะเอาไปติดอีกบ้านหนึ่งนะครับ แผงรังผึ้งแผงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแผงรังผึ้งคอยเย็นนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าช่างเขาล้างแอร์นะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะล้างแค่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยสะอาดนะครับ แต่บริเวณจุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่อยู่ข้างหลังนะครับ ที่เคยเจอนะครับช่างเขาจะไม่ค่อยล้างถึงข้างหลังนะครับเพราะว่าระดับเพดานมันจะเตี้ยนะครับจากระดับแอร์ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคราบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าบริเวณตรงนี้นะครับระดับเพดานเนี่ยมันจะเตี้ยนะครับ แล้วให้ช่างเขามาฉีดตรงนี้มันยากนะครับมันลำบาก ผมก็เลยรื้อออกมานะครับรื้อออกมาเพื่อที่จะใช้ น้ำยานะครับถ้าเกิดว่าใครที่ จะสั่งน้ำยามา ล้างมาฉีดมากัดอย่างเงี้ยคราบอย่างเงี้ยมันสกปรกมากนะครับ เห็นไหม เป็นคราบฝังแน่นนะครับ เป็นคราบฝังแน่นซึ่ง ล้างออกยากมากนะครับ ถ้าสมัยก่อนนะครับสมัยที่ผมยังทำ แอร์อยู่นะครับที่ยังเป็นช่างแอร์อยู่ ผมจะใช้โซดาไฟนะครับ ซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับถ้าโซดาไฟเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็จะมีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับแล้วเวลาที่เราไปซื้อพวกน้ำยาที่มาล้างนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่ามันมีฤทธิ์กัดกร่อนโลหะหรือเปล่านะครับทีนี้ก็ไปหาเนี่ยนะครับเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำที่ซื้อมานะครับเขาบอกว่าขจัดคราบฝังแน่นสะสมนะครับคราบสนิมคราบหินปูน คราบดำนะครับ คือเรามาล้างเราไม่ต้องไปแช่นานนะครับเผื่อมันมีฤทธิ์กัดกร่อนโลหะนะครับ และทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ กัดมันหน่อยนะครับ คือเราต้องฉีดน้ำ ก่อนนะครับฉีดน้ำให้มันมีน้ำหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้กัดนะครับ
อะไรนะเนี่ย หรือว่าเป็น โรงเรียนอะไร พี่ก็จะบอกน้องๆทุกคนว่า
แล้วก็ให้มันกัดครับ ก็ระวังนะครับ เวลาเราไปซื้อน้ำยาระวังน้ำยาที่มันมีฤทธิ์กัดกร่อนพวกโลหะนะครับ
ใช่คือณวันเนี้ยน้องๆจะได้เจอ
เดี๋ยวมันจะทำให้รังผึ้งแอร์เรามันเสียหายนะครับ เนี่ยให้มันกัด คาบเลยนะครับ คือไหนๆเราก็รื้อออกมาแล้วนะครับ เราก็ล้างให้มันสะอาดไปเลยนะครับ
เวลาพี่คุยพี่ก็จะให้เขาไปหาข้างนอกเพื่อที่จะ ล้าง แล้วก็ พี่ก็พี่ไปบอก
คือถ้าใช้โซดาไฟมันจะแรงไปนะครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ระวัง เราราดนะครับ ราด น้ำยานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ค่อยฉีดล้างออกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปั๊มแรงดันสูงๆเนี่ยจะดีมากนะครับ คราบแบบนี้ออกหมดเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าคราบฝังแน่นนะครับ ทำให้แอร์ของเรามีกลิ่นอับนะครับ แอร์เครื่องนี้นะครับ เป็นแอร์ บ้าน ลูกค้านะครับ ที่ผมไปถอดมานะครับ มันจะมีกลิ่นอับ ดูคราบนะครับ พยายามเอามันออกให้ได้นะครับ ไหนๆเราก็รื้อออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้อง พยายามทำให้คราบมันออกให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาถอด ตัวนี้มันถอดยากนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาล้างออกอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ฉีดออกนะครับ เสียดายนะครับ ไม่มีปั๊มที่มันมีแรงดันนะครับ ถ้ามีปั๊มที่มีแรงดันเนี่ยมันจะดีมากนะครับ เพราะว่าคราบมันจะออกหมดเลยนะครับ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณปลายท่อทองแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องหาอะไรพันไว้นะครับ หาเทปพันไว้นะครับ หรือว่า หาถุงพลาสติกนะครับ มาหุ้มไว้กันน้ำมันเข้าในระบบนะครับ เพราะว่าท่อแอร์เป็นระบบปิดนะครับ เราอย่าให้อะไรเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากที่ ฉีดน้ำล้างออกแล้วนะครับ ว่าคราบมันออกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวขอปิดน้ำก่อนนะครับ เรามาดูนะครับ หลังจากที่ ฉีดน้ำล้างออกนะครับ คราบที่เป็นสีดำๆที่ฝังแน่นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันออกนะครับ ออกหมดเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ
กำลังเสียง
ก็ถือว่าสะอาดขึ้นนะครับ คราบฝังแน่นที่ ติดอยู่ตามแผงนะครับ ตามช่องเล็กๆอย่างนี้ครับ ถือว่ามันออกนะครับ แต่อย่าเอาอะไรมาขัดนะครับ เดี๋ยว ตรงแผงมันล้มนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ ขั้นต่อไปก็ประกอบนะครับ ประกอบไว้ รอวันที่จะไปติดตั้งนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ล้างแผงคอยเย็นแอร์นะครับ ให้สะอาดนะครับ ด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ